เมื่อกี้เป็นข่าวดีแต่ว่าอันนี้มาดูข่าวช็อกกันมากดีกว่าสำหรับฮิมชานนะคะอดีตสมาชิกวง
ครับ
B.A.P ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยมีคดีความอยู่นะคะแล้วก็ติดคุกไปแล้วด้วยล่าสุดนะคะเขาออกมายอมรับไอ้สิ่งที่เขาปฏิเสธไปเนี่ยเขายอมรับนะคะเรียกได้ว่าข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของทางเกาหลีเลยล่ะค่ะ ฮิมชานนะคะศิลปินคนดังชาวเกาหลีใต้ค่ะอดีตสมาชิกวง B.A.P วัย 31 ปีล่าสุดนะคะขึ้นปรากฏตัวนะคะต่อศาลอุทธรณ์ในกรุงโซลในคดีที่ถูกหญิงสาวรายหนึ่งนะคะกล่าวหาว่าถูกเขาเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนกระทำชำเราโดยที่เธอเนี่ยไม่เต็มใจระหว่างออกเดทหมู่ร่วมกับกลุ่มเพื่อนอีก2คู่นะคะเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2018 ค่ะ เดิมในการพิจารณาคดีของชั้นศาลนะคะก็เมื่อศาลชั้นต้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วแม้ว่าฮิมชานนั้นจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของฝ่ายโจทก์แต่ศาลก็ได้ตัดสินจำคุกเขาเป็นเวลา 10 เดือนแล้วก็ให้เขานั้นเข้าโปรแกรมบำบัดนะคะเกี่ยวกับเรื่องเพศอีกประมาณ 40 ชั่วโมงเนื่องจากพิจารณาว่าฝ่ายโจทก์นั้นมีข้อมูลหลักฐานที่ฟังขึ้นแล้วก็เชื่อถือได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะในการขึ้นศาลอุทธรณ์ล่าสุดฮิมชานนั้นกลับเปลี่ยนท่าทียอมรับผิดในทุกข้อกล่าวหานะคะรวมทั้งได้ยื่นจดหมายขออภัยเป็นอย่างสูงอย่างเป็นทางการด้วยจากตรงนี้นะคะศาลอุทธรณ์กรุงโซลก็ระบุว่าเนื่องจากว่าฮิมชานนั้นถูกตัดสินจำคุกมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นดังนั้นเมื่อตัวจำเลยซึ่งปฏิเสธข้อกล่าวหามาตลอดเปลี่ยนท่าทีมายอมรับผิดในครั้งนี้ก็จะไม่สามารถหลีกหนีจากการถูกจับกุมในศาลได้นะคะงานนี้แฟนๆต่างเป็นห่วงเขานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าระหว่างที่ต่อสู้คดีอยู่นั้นฮิมชานนั้นมีความพยายามที่จะปลิดชีวิตตัวเองค่ะ ก็ย้อนกลับไปปี 2561 เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เขาเรียกได้ว่าไม่ได้ข่มขืนนะแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนจำยอมเอง
อืม อืม อืม
ตอนนั้นเขาให้การไว้แบบนี้แต่ว่าล่าสุดก็มายอมรับหมดเลย
มันก็ยากเนาะไอ้ที่แบบ ยอมไหมไม่ยอมไหมมันไม่รู้จะไปพิสูจน์ยังไงอะนะ
ค่ะแต่นี่เขามีหลักฐานนี่เขาบอกหลักฐานแน่นหนา
อืมนะครับ